สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาถอดรหัสพลังงานตัวเลขของคนที่เกิดในวันศุกร์ วันแห่งความรัก ความสวยงาม และศิลปะ คนที่เกิดวันศุกร์เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีวาทศิลป์ดี เป็นคนที่รักสวยรักงาม ชอบความสุข ความสะดวกสบาย มีหัวความคิดสร้างสรรค์ และมีพลังดึงดูดใจอย่างสูงมาก วันนี้เราจะมาเรียนรู้นะคะ ว่าตัวเลขใดช่วยส่งเสริมดวงของคนวันศุกร์ให้รุ่งเรืองในทุกๆด้าน และตัวเลขไหนที่ควรหลีกเลี่ยง เพื่อไม่ให้ชีวิตติดขัด เรามาดูกันนะคะว่าตัวเลขไหนที่จะช่วยเสริมเรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ ความรัก และตัวเลขที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ พื้นฐานเลยนะคะของคนที่เกิดวันศุกร์ คนที่เกิดวันศุกร์เป็นคนที่มีคุณสมบัติดังนี้ รักความสงบ รักสวยรักงาม เป็นคนที่มีเสน่ห์ ยิ้มง่าย อารมณ์ดี มีเสน่ห์แบบธรรมชาติ มีศิลปะในตัว เช่น เป็นคนที่ชอบดนตรี แฟชั่น ความสวยงาม งานดีไซเนอร์ต่างๆ ชอบความสบาย ไม่ชอบความลำบาก หรืออะไรที่ต้องเร่งรีบนะคะ จุดที่ควรระมัดระวังสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ก็คือ อ่อนไหวกับความรัก บางครั้งใจอ่อนมากเกินไป ใช้อารมณ์ตัดสินมากกว่าใช้เหตุและผล ขาดวินัยทางการเงิน พลังตัวเลขนะคะที่เหมาะกับคนที่เกิดวันศุกร์ ตัวเลขนะคะ เลข 6 เสริมเรื่องของเสน่ห์ ความรัก ความสวยงาม เป็นเลขประจำตัวของคนที่เกิดวันศุกร์ เสริมเรื่องของความรัก ความสุข ศิลปะ เงินทอง เลข 5 นะคะ จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของปัญญา มีเหตุผล มีความสุขุมรอบคอบ ช่วยถ่วงสมดุล ลดความฟุ้งซ่าน และเสริมด้านวุฒิภาวะ เลข 2 ช่วยเสริมในเรื่องของความนุ่มนวล การปรับตัว ช่วยให้คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ใจเย็นลง มีจิตใจที่เข้าใจผู้อื่นได้มากขึ้น เลข 9 เป็นตัวแทนของพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นเมตตามหานิยม ผู้คนรักใคร่ ช่วยส่งเสริมในเรื่องของบารมี มีโชค จากสิ่งที่มองไม่เห็น จากสิ่งลี้ลับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้ พลังตัวเลขนะคะ เสริมในทุกๆด้าน สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ ตัวเลขนะคะ ที่เสริมในเรื่องของโชคลาภ ได้แก่เลข 69 96 29 92 59 95 จะช่วยดึงดูดโชคลาภนะคะ แบบไม่คาดคิด จะช่วยเสริมพลังนะคะ จากบุญเก่าและแรงอธิษฐาน ควรใช้นะคะกับเบอร์มือถือ รหัส ATM เลขทะเบียนรถ เลขบ้าน และตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราค่ะ เอาตัวเลขเหล่านี้นะคะ มาใช้ให้บ่อยที่สุดนะคะ จะเสริมความโชคดีเป็นสิริมงคลกับคนที่เกิดวันศุกร์โดยตรงค่ะ ตัวเลขนะคะที่เสริมในเรื่องของหน้าที่การงาน ได้แก่เลข 65 56 45 54 64 46 เป็นตัวเลขนะคะที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องของความน่าเชื่อถือ มีเสน่ห์ แบบผู้เชี่ยวชาญ เหมาะกับงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ในเรื่องของการพูด การเจรจา วาทศิลป์ต่างๆ เช่น นักการตลาด นักแสดง นักออกแบบนะคะ หรือ ครีเอทีฟ นะคะ ตัวเลขที่เสริมเรื่องของการเงิน ได้แก่ตัวเลข 66 69 96 56 65 ช่วยในเรื่องของการหมุนเงิน เรียกทรัพย์ เรียกความร่ำรวย ความมั่งคั่ง ช่วยเสริมดวงนะคะ ของธุรกิจส่วนตัว ร้านค้าออนไลน์ ตัวเลขนะคะ ที่เสริมในเรื่องของความรักนะคะ ได้แก่เลข 66 26 62 24 42 ช่วยเสริมเสน่ห์ ความน่ารัก มีคนรักใคร่ให้ความสัมพันธ์ราบรื่น และมีความเข้าใจ ความเอ็นดู ความเมตตาซึ่งกันและกัน เหมาะกับผู้ที่โสดหรือคนที่มีคู่อยู่แล้ว ตัวเลขที่เสริมในเรื่องของด้านสุขภาพนะคะ ได้แก่เลข 59 95 56 65 จะช่วยส่งเสริมเรื่องของสุขภาพจิตให้มั่นคง ลดความเครียด ความกังวล คิดมาก เหมาะกับคนที่ป่วยเพราะว่าคิดมากและใจอ่อน ตัวเลขนะคะที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ได้แก่เลข 7 เป็นพลังของความเหน็ดเหนื่อย ความอ่อนแรงทำให้ชีวิตติดขัด เครียด คิดเยอะ ขี้กังวล เลข 8 นะคะ เป็นพลังของความกดดัน รุนแรง ใจร้อน เลข 3 เป็นตัวเลขนะคะที่เพิ่มเรื่องของอารมณ์หงุดหงิดง่าย เกิดปากเสียง การทะเลาะวิวาท เลข 1 นะคะทำให้ดื้อรั้น อีโก้สูง เกินสมควรค่ะ ควรจะหลีกเลี่ยงเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์มือถือ ทะเบียนรถ รหัสสำคัญต่างๆค่ะ เทคนิคนะคะในการใช้ตัวเลขนะคะ เพื่อเสริมดวงนะคะ ใช้ในกับเบอร์มือถือ ควรมีเลข 6 เลข 2 เลข 5 เลข 9 อยู่ในคู่หลัก เลขบัญชีนะคะ รหัสบัตร ATM ควรลงท้ายด้วยเลข 6 เลข 5 หรือเลข 9 ค่ะ เลขทะเบียนรถนะคะ ให้ใช้กลุ่มเลข 56 65 66 69 96 ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกวอลเปเปอร์มือถือ ให้ใช้ภาพนะคะที่เสริมมงคล เช่น ดอกไม้ ท้องฟ้า สีชมพู สีทอง สีเขียวอ่อน และวิธีการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้ทำบุญกับเด็กกำพร้า วัด มูลนิธิด้านศิลปะ ดนตรี หรือผู้พิการทางสายตาค่ะ ตัวเลขนะคะที่ส่งเสริมดวงคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ได้แก่เลข 6 เลข 5 เลข 2 เลข 9 ทำให้ชีวิตลงตัว มีสมดุล ส่งเสริมทั้งเสน่ห์และสติปัญญา เหมาะสำหรับคนที่ต้องใช้ทั้งหัวใจและเหตุผลในการดำเนินชีวิต ตัวเลขที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือเลข 7 เลข 8 เลข 3 เลข 1 ค่ะ เพื่อลดแรงปะทะ ลดปัญหาเรื่องของอารมณ์และความขัดแย้ง จำไว้นะคะ ตัวเลขเหล่านี้เราเลือกใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะว่าตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดา แต่มันคือพลังที่สามารถปรับเปลี่ยนพลังงานรอบตัวเราได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ การเข้าใจพลังของตัวเลขและใช้มันนะคะอย่างมีสติ มันคือหนึ่งในกุญแจสำคัญนะคะของการสร้างชีวิตที่ดีค่ะ